ค่ะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงเช็คชัวร์ไม่มั่วนะกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้วนะคะ คืนนี้อยู่กับฝนค่ะ มารายงานตัวพร้อมรายงานข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ ออกสตาร์ทกันด้วยนางเอกสาวไซส์มินิเต้ยจรินทร์พรนั่นเอง ถ้าหากว่ายังจำกันได้ เมื่อปลายปีที่แล้ว คุณพ่อของเต้ยก็มีโอกาสได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนไต จากการบริจาคอวัยวะของผู้อื่นนะคะ มาในปีนี้เต้ยเขาก็เลยตั้งใจที่จะบริจาคอวัยวะค่ะ เพื่อเป็นการส่งต่อโอกาสทางด้านสุขภาพให้กับผู้ป่วยคนอื่นในอนาคตนั่นเองค่ะ
แจกรอยยิ้มสดใสสู้กับอากาศร้อนของเมืองไทยไปเลยนางเอกร่างเล็กเต้ยจรินทร์พรที่ไม่พลาดมาร่วมย้อนความทรงจำดีๆกับแฟนหนังผ่านหนังรักอมตะไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำกับกิจกรรมสหมงคลฟิล์มกลางแปลงครั้งที่ 2 ที่งานเกษตรแฟร์ค่ะและนาวสาวเต้ยที่มาสัมผัสประสบการณ์ดูหนังกลางแปลงครั้งแรกรู้สึกอบอุ่นใจที่ทุกคนยังจดจำผลงานการแสดงของเธอได้แม้จะผ่านมา10 ปีแล้วก็ตามค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่สาวเต้ยขอเป็นฝ่ายส่งต่อโอกาสกับการบริจาคอวัยวะของตัวเองในวันเกิดอายุ 34 ปี เมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาพร้อมคำขอบคุณคุณคนใจดีที่ช่วยให้คุณพ่อของเธอได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนไตหลังรอมาเกือบปีค่ะ
พ่อเต้ยจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรคไตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้คิวแล้วก็ได้เปลี่ยนไตพอดีค่ะตอนนี้ก็ recover ค่อนข้างดีมากๆค่ะเป็นกรรมพันธุ์ค่ะจากทางคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เป็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะจนกระทั่งต้องฟอกเลือดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้เต้ยเห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคุณค่าของการที่แบบ บริจาคอวัยวะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อเองก็ต้องได้รับบริจาคอวัยวะมาจากทางสภากาชาดอีกทีหนึ่งคือตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเต้ยก็แบบคิดเลยว่าเต้ยจะไปบริจาคอวัยวะแน่ๆเพราะว่าเราแบบตายไปเราเอาอะไรไปไม่ได้จริงๆอะแต่ว่ามันเห็นชัดๆเลยว่าคนที่เป็นคุณคนใจดีที่บริจาคไตให้คุณพ่อเต้ยอะค่ะมันมีคุณลุงอีกท่านหนึ่งที่แบบเหมือนได้รับการเปลี่ยนไตพร้อมกันกับคุณพ่อพอดีก็เลยแบบเต้ยไปบริจาคก็ได้เพราะว่า บริจาคเหมือนเขาแค่ลงนามเพื่อแสดงความจำนงจะบริจาคเฉยๆเขาไม่ได้ต้องเอาไตเราไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบต้องตัดสินใจยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณพ่อเองเขาก็สนับสนุนด้วยรวมถึงน้องชายเต้ยก็บริจาคเหมือนกันค่ะ
เต้ยยังเชื่อด้วยนะคะว่าหากเราคิดดีทำดีย่อมได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนจึงไม่อยากให้มองว่าหากบริจาคอวัยวะจะทำให้เกิดชาติหน้าไม่ครบ 32 มาเป็นอุปสรรคไม่ให้เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปอีกด้วยค่ะ
อนุโมทนาบุญกับเต้ยด้วยนะคะเรื่องแรกก็ทำให้เราใจฟูกันละ มาต่อที่เรื่องนี้ค่ะ ความสามารถของทายาทคนบันเทิงที่เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลย น้องโรเตอร์นั่นเองค่ะ ลูกชายของพ่อพีทแม่เจงนะคะ นอกจากความหล่อความเท่จะสูสีคุณพ่อแล้ว ความสามารถในเรื่องของการแข่งรถนี่ก็คือไม่ย่อยนะคะ ล่าสุดค่ะได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการระดับโลกทีเดียวค่ะ
อายุย่างเข้า 15 ปีแต่ดีกรีไม่ธรรมดา น้องโรเตอร์ลูกชายคนเล็กของนักแสดงรุ่นใหญ่พีททองเจือ หลังปีที่แล้วเจ้าตัวสร้างชื่อกวาด 5 รางวัลชนะเลิศจากการแข่งรถ จนสามารถเข้าตาบริษัทยักษ์ใหญ่ เตรียมดันความสามารถให้เข้าสู่การแข่งขันสนาม Super Race Championship ร่วมกับทีมเกาหลีใต้ ซึ่งทันทีที่จับมือเซ็นสัญญาน้องโรเตอร์จะถือว่าเป็นคนไทยหนึ่งเดียว ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการใหญ่ครั้งนี้ค่ะ
ปีนี้ก็คือ ผมก็มีแข่งรุ่นที่เกาหลีนี่ครับแล้วก็มีแข่งที่ประเทศไทยซึ่งเป็น Toyota One Make Race คือตอนนี้ที่โฟกัสมากที่สุดก็คือแข่งรถ แต่ว่าการเรียนผมก็ต้อง เรียกว่า เรียนผ่านไปให้ได้ดีอะครับไม่ตกก็พอ
ต้องเริ่มขับรถเริ่มแข่งจริงๆก็ตั้ง8 ปีกำลังขึ้นปีที่ 8 แล้วก็ใช้คำว่าเรา grooming น้องขึ้นมา เพราะว่า อย่างแรกเนี่ยน้องต้องชอบก่อนนะแล้วน้องชอบเราก็เลยสนับสนุน แล้วก็ให้โอกาสน้องไปหาประสบการณ์ทั้งที่ในเอเชียหลาย ๆ ประเทศแล้วก็ที่ยุโรปด้วย ก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดนะครับ หลาย ๆ คนก็เชียร์ว่าให้ไปถึงฟอร์มูล่าวันแต่จริง ๆ แล้วน้องคือหลาย ๆ คนที่ไม่เข้าใจอ่ะรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตมันมี 2 อย่างก็คือรถฟอร์มูล่าล้อปิดเอ้ยล้อเปิดอย่างพวกฟอร์มูล่าวันแล้วก็เป็นรถเขาเรียกว่าพวก touring car หรือว่ารถ GT ก็จะเป็นรถสปอร์ตที่เรารู้จักกันเช่น Ferrari Lambo Porsche อะไรพวกนี้น้องเขาจะเลือกสายที่เป็นรถยนต์มากกว่า
นอกจากลีลานักซิ่งที่ไม่ธรรมดา น้องโรเตอร์ยังมาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาที่สาวๆหลายคนเห็นแล้วใจละลาย งานนี้แฟนๆก็เลยเชียร์ให้พ่อพีทเป็นป๋าดันลูกชายคนเดียวเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ
ถ้าจะชวนเขาเข้าต้องเอารถมาล่อครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาอยากได้รถที่แบบเขาชอบอะแล้วคันหนึ่งมันแพงมาก
อ่ะราคาเท่าไหร่สนุก
น่าจะ24 ล้านมั้งใช่ ผมก็บอกว่าถ้า you อยากได้ I ซื้อให้ไม่ได้นะ you มองเป้าหมาย แล้ว you เข้ามาเริ่มทำงาน แล้วเก็บเงินถ้าอยาก ได้ไม่คงไม่สมทบนะมันหนักมาก
ก็เข้าได้ครับแต่ว่าก็อย่างที่พ่อบอกถ้าสมมติเป็นเล่นหนังเงี้ยก็ให้ผมเป็นนักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะโอเค
ก็เพราะหน้าตาที่หล่อเหลาใช้เล่น น้องโรเตอร์ก็เลยหนีไม่พ้นข่าวกับสาวๆที่เข้ามาอยู่รอบตัวหลายคน แต่เจ้าตัวยืนยันยังโสดสนิท ให้เวลากับการเรียนและความเร็วในสนามแข่งเท่านั้นค่ะ
เอาว่าไปกรี๊ดอยู่นะยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆสำหรับโปรเตอร์ค่ะมาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างชินชินวุฒค่ะรักอยู่กับสาวลิลลี่อยู่ดีๆแต่ไงโดนสาวคนนึงตกเอาจนได้หลงเสน่ห์ไปเต็มๆเลยเป็นใครกันหน้าเรามีเฉลยค่ะ
ดูก็รู้ว่าใครเป็นตัวจริงกันแน่ ก็แหมแหมแหมนุ้งเดมี่ลูกสาวของคุณแม่ลีเดียสรันรัตน์เจอคุณลุงขาแดนซ์ชินชินวุฒปุ๊บการเล่นหย่อนก้นจุ้มปุ๊กจับจองพื้นที่นั่งตักทุกที งานนี้คนที่โดนหลานตกเต็มๆก็คงเป็นใครไปไม่ได้ เพราะลุงชินถึงขั้นออกปากตอนนี้ทั้งรักทั้งหลง จนอยากจะมีเบบีเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยสิ
เดมี่เนี่ยตั้งแต่ผมไปหาหลานนะ
อ่าฮะ
หลานชอบผมทองเอ้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนางชอบแต่ไอเดียบอกว่า
เออ
นางเห็นคนผมทองไม่ได้นางชอบแล้วนางก็เขินนางก็เจอเราก็
หรอ เออ
มองเราด้วยสายตาลี่ก็
เออ เขินนะแต่ว่านั่งตัก
เออเขินแต่มานั่งตากน่ารักน่ารักเดมี่น่ารักมากอยากมีอยู่แล้วครับแต่ว่า
เออ อืม
ก็เวลาที่เหมาะสมนะครับ
อืม
มันก็เป็น step ของมันไปจริงๆทั้งคู่อยากมีอยู่แล้วครับทั้งผมทั้งลี่แต่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้นะ
อืม อ่าฮะ
บัตรนั่นคือ plan ครับนั่นคือ plan ของเราใช่ใช่เพราะว่าเราเลือกอยู่เราเลือกกันและกันอยู่แล้ว
อืม มีลูกก็จะไม่ได้ไป อ่าฮะ
หมายถึงว่าก็ไม่ได้ไปไหนก็คนนี้แหละ
อืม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 
แต่แค่ทุกอย่างมันก็คือตามช่วงเวลาของมันใช่ครับใช่ครับ
สเต็ปของมันไป
ถึงอยากจะมีเบบีเป็นของตัวเองแค่ไหน แต่หนุ่มชินก็ต้องออกปากว่าทุกอย่างเป็นไปตามสเต็ป เพราะปีนี้เจ้าตัวกับหวานใจคนสวย ลิลลี่พันธิลา ตั้งใจสร้างบ้านในฝันให้เสร็จก่อน ส่วนแผนแต่งงานกับเรื่องลูกคงต้องรอให้ทุกอย่างลงตัวค่อยว่ากันค่ะ
เป็นคู่รักคนบันเทิงที่เราชอบมากนะคะสำหรับชินกับลิลลี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ บอกเลยว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าเรนเจอร์คงฟินน่าดูนะคะ กับงานแฟนคอนรอบใหม่ของแจมรชตะค่ะ โดยเฉพาะการโชว์กล้ามแน่น ๆ บนเวทีนี่แหละ
ทำเอาแฟนๆเมากล้ามไปหมดแล้วอ่ะพ่อคุณ นักแสดงหนุ่มหล่อแจมรชตะ หลังระเบิดความร้อนแรงร้องเล่นเต้นในแฟนคอนครั้งที่ 2 ในไทย แจมแฟนคอน The New Journey ขอแจมอีกที เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนเหล่าเรนเจอร์ฟินไปตามๆกัน งานนี้หนุ่มแจมออกปากว่าถ้าแฟนๆไม่รักไม่สนับสนุนกัน เจ้าตัวก็คงไม่ก้าวมาถึงจุดนี้ ทั้งยังมองว่าความเป็นธรรมชาติแบบเสมอต้นเสมอปลาย คือหัวใจสำคัญในการยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานอีกด้วยค่ะ
มีความสุขครับ เห็นหลาย ๆ คนเขาทำให้เราตั้งแต่ day one เนาะตั้งแต่วันแรกเลยพี่ตั้งแต่แบบเรารู้จักกันแรกๆอะครับเขาก็ยังทำให้แล้วเขาก็ยังติดตามเรามาอยู่เรื่อยๆในทุก ๆ งานก็ยังมีของขวัญมาให้อยู่แบบนี้ผมไม่ได้ติดเลยว่าจะมีหรือไม่มีนะขอให้เขามาในงานแล้วมาสนุกกับเราอะโอเค มีคนมาหัวเราะด้วยเวลาเราเล่นมุก มีคนมาร้องช่วยเวลาเราร้องผิดอย่างเงี้ยเออมันแค่นั้นมันก็ happy แล้วครับ จุดแข็งของผมผมว่าความเป็นธรรมชาติของผมมากกว่าพี่ผมเป็นยังไงในวันแรก วันนี้ผมก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ อยู่ดีผมรู้สึกว่าการเป็นตัวเองมันดีที่สุดแล้วมันสบายตัวที่สุด แล้วแฟนคลับเขาก็ชอบในการที่ผมเป็นแบบนี้ของผม พูดไปเรื่อยเปื่อยถาม1ตอบ10อะไรเงี้ย
อีกหนึ่งความสำเร็จที่หนุ่มแจมคว้ารางวัล Most Favorite Foreign Actor จากงาน Face of the Year Award 2023 ที่ประเทศเวียดนาม ด้วยคะแนนโหวตท่วมท้นเป็นประวัติการณ์ก็ทำเอาเจ้าตัวน่ะซาบซึ้งใจกับพลังรักของแฟนๆ จนขอมอบรางวัลนี้ให้เหล่าเรนเจอร์ทุกคนเลยละค่ะ
ส่วนสายโอปป้าก็ไม่น้อยหน้านะคะ เพราะว่าคิมซอนโฮเขาก็มาหาเราถึงเมืองไทย บอกเลยค่ะว่าแฟนคลับฟินกันทั่วหน้าค่ะ
เป็นเสียงร้องที่มีผลต่อหัวใจในช่วงเดือนแห่งความรักแบบนี้ที่สุดเลยอะนักแสดงหนุ่มคิมซอนโฮหรือหัวหน้าฮงจากซีรีส์โฮมทาวน์ชาชาชาที่เดินทางมาจัดแฟนมีตครั้งที่ 2 ในประเทศไทยกับงาน 2024 คิมซอนโฮ Asia Tour in Bangkok และแน่นอนว่าทันทีที่หนุ่มซอนโฮโผล่แค่ใบหน้าและลักยิ้ม แฟนๆที่ตีตั๋วมาสบตาก็ใจฟูปล่อยเสียงกรี๊ดจนลั่นสนั่นฮอลเลยล่ะค่ะหนุ่มซอนโฮยังออกปากรู้สึกสนิทกับแฟนๆชาวไทยมากขึ้น เพราะเนี่ยเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่เจ้าตัวเดินทางมาสัมผัสความรักความอบอุ่นจากแฟนๆชาวไทย พร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดี ตั้งแต่สนามบิน รวมไปถึงมีโมเมนต์น่ารักที่มักจะกล่าวทักทายสวัสดี พร้อมส่งยิ้มหวานๆให้หนุ่มซอนโฮที่เจอหน้า จนระดับซุปตาเกาหลียังรู้สึกหวั่นไหวอยากจะกลับมาเมืองไทยบ่อยๆเลยคิดดูแน่นอนว่าหัวหน้าฮงนั้นยังติดใจรสชาติอาหารไทย ถึงขนาดออกปากอยากแนะนำนักท่องเที่ยวเกาหลี ให้มาลิ้มรสเมนูผัดไทย พร้อมกับลองเที่ยวตลาดกลางคืน รวมไปถึงเดินชิลๆรับลมในสวนสาธารณะของกรุงเทพด้วยล่ะค่ะ และค่ะใครที่คิดถึงผลงานของหนุ่มฮงบันจังหรือคิมซอนโฮตลอดทั้งปีนี้เจ้าตัวจะมีผลงานละครเวทีซีรีส์รวมไปถึงเอเชียทัวร์ที่เจ้าตัวตั้งใจพัฒนาฝีมือมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อตอบแทนความรักที่แฟนๆทุกคนมอบให้เสมอมาค่ะ
พี่ซอนโฮของเราน่ารักเสมอจริงๆไปกันต่อที่แมนการินค่ะพักหลังๆนี่เขาเอาดีในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะแต่เขาก็ยืนยันนะว่าไม่ทิ้งวงการบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ
ห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานกว่า 10 ปี หลังนักแสดงมากฝีมือแมนการิน ผันตัวไปเป็นนักโหราศาสตร์แห่งตัวเลขจนได้รับฉายาแมนแมจิเชียน รวมถึงยังลุยธุรกิจส่วนตัวอีกหลายอย่าง ยังไม่นับรวมกับการช่วยศรีภรรยาเกลรดา ดูแลลูกชายสุดที่รักอย่างน้องกราฟวัย2 ขวบ 6 เดือนทำเอาคิวงานแน่นเอียดทั้งปี จนไม่มีเวลาปลีกตัวไปรับงานละครเลยเนี่ยสิ
ไม่ได้ทิ้งนะ นี่ก็ยังอยู่ในวงการป่ะ ก็ยังคงอยู่แล้วไม่ได้ไปไหนหรอก แต่แค่ว่าเราเปลี่ยนบทบาทจากการที่ปกติเรา เล่นละครนักแสดงใช่ไหมเราก็มาอยู่ใน part ของ เรื่องของความเชื่อในตัวเลข ก็ถ้าเกิดมีบทที่น่าสนใจก็ รับได้มาเลย ก็มีคนติดต่อมานะ แต่ก็ต้องเลือกบทนิดนึง เพราะว่าบางทีเราอยู่ ในภาพของ ตัวเลขด้วยอะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดอะไรที่มันแบบบทร้ายๆโหดๆไปหน่อยมันอาจจะแบบ contrast มากไปนิดนึง
เรื่องงานละครไหนยังไม่มีแผนแน่ชัด แต่ที่ชัวร์แล้วเห็นจะเป็นการวางแผนมีเบบีคนที่2ที่พอจ่อไมค์ถามปุ๊บ เจ้าตัวยิ้มเขินบอกว่ามีข่าวดีเมื่อไหร่บอกแน่ไม่ปิดอยู่แล้วละจ้า
หมดเวลาแล้วค่ะ ขอบคุณฉากสวย ๆ จากไอคอนสยามนะคะ จากงาน The Icon Siam Eternal Prosperity Chinese New Year 2024 นะคะ งานนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 กุมภาพันธ์นี้ก็ไปเที่ยวชมงานกันได้เยอะ ๆ เลย และเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่ 11 โมงครึ่งช่อง 9 กด 30 มาเจอกันที่ NineEntertain นะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ